นี่นายแน่ใจเหรอคนเขาอาจจะลืมไปหมดแล้วก็ได้นะไม่มีทางลืมอยู่แล้ว
คำเตือนระบบเกมนี้อาจมีเนื้อหาที่ใหญ่โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
พวกเราโตมากับเขา
ที่จัดทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อทดสอบภาษาอังกฤษฉันสัญญาว่าฉันจะหาเงินมาให้
โหลดเสร็จแล้วแล้วไงต่อ
เงินของฉันทอมมี่ เงินของฉัน
นี่มันหายนะชัดๆหายนะจริงๆเราจะหาเงิน
ฉันบอกว่าฉันจะหาเงินเอามาให้นายยังไงเล่า เปิดเกมล่าทรชนคนปล้นเมือง Vice City สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับลุงพีอีกครั้งในเปิดเกมล่าทรชนคนปล้นเมือง Vice City หรือว่า GTA Vice City ครับอย่างที่ทราบมาดีครับลุงพีจะเล่นด้วยแปลไปด้วยพากย์ไปด้วยนะครับถ้าเกิดว่าพากย์ผิดแปลผิดยังไงต้องขออภัยเพราะเล่นเหมือนสมัยก่อนเลยนั่นเอง และเราจะไปทำภารกิจมาริบูของเคนพอลนะฮะคือมาริบูคือคลับเพราะว่าครั้งที่แล้วเราก็ทำภารกิจของ DS แล้วก็โคโนเนลคอร์เทสเกลี้ยงเลยเอาละมาเคนพอลเอ้ยนี่ซื้อหรือยังจ้ายังมา Death Row เฮ้รู้หรือเปล่าวันนี้ฉันมีข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะอะไรวะแกพูดถึงเรื่องอะไรอ่ะเอานี่แกไม่รู้เหรอ DS เขาจับเพื่อนของนายไปเพราะเพื่อนของนายจะฆ่า DS แต่ฆ่าไม่สำเร็จไงก็เลยพลาดท่าโอ้เขาจับไว้ที่ไหนเขาจับแล้วไปที่ไหนพูดมาเฮ้ยโอ้เขาอยู่ที่เมืองอ่ะตรงข้ามโรงงานขยะโรงรถโอ้ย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 ไอ้บ้าเอ้ยอุตส่าห์บอกไอ้บ้า โอ้ นี่แกคิดอะไรอยู่วะแลนซ์ไอ้บ้า โอ้ยแลนซ์รอก่อนนะแลนซ์ถูกไอ้ DS จับไปครับอุ้ยพอมันจะเขาเรียกว่าจะปลิดชีวิต DS รอไม่ไหวไงรอไม่ไหวไงโถ่ยไม่รู้จักเหรอสุภาษิตที่ว่าช้าๆได้พระได้งามโถ่ยแลนซ์ไม่รอกันเลยถ้าเกิดจะฆ่าต้องฆ่าพร้อมกันแต่แกอยู่ไหนวะฮัลโหลโอ้โหเดี๋ยวอย่าเพิ่งไหลนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้ยมันยิงแกทรมานเขาเหมือนเทรเวอร์ทรมานก็ได้อะเอาแบบครีมมาดึงอะดึงขน <laughs> ดึงเล็บ เดี๋ยวภารกิจที่แล้วผมมีปืนหรือเปล่าวะ ถ้างั้นถ้าเกิดว่าเราไปทำภารกิจนี้แล้วถ้าเกิดว่าไม่มี ถ้าเกิดว่าไม่มีปืนนี่ซวยเลยเนี่ย รอก่อนแหมพอถึงจะใกล้ๆแล้วนะรถเร็วจังเลย แลนซ์รอก่อนแลนซ์ อย่าเพิ่งตาย Don't you die on me baby Don't you die on me baby เว้ยเดี๋ยวไอคนที่ตายเนี่ยไม่ใช่มันเดี๋ยวปั๊บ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 ปืนไม่มี ปืนไม่มีปืนไม่มีมีปืนไหมพี่ครับพี่ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้ เอ้ย เฮ้ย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 อะไอชั่ว พี่ไปร้านขายปืนเร็วได้น้อง ซื้อให้หมดเลยเหมาเอา ผมมาเร็วเกินไปร้านยังไม่เปิดยังเป็นน้ำมันอยู่เลย ขออนุญาตครับเอ้าเอ้ยร้านไม่โหลดแต่ก็ซื้อได้เว้ยเอ้าเอ้ยซื้อทิปซื้อทิปขอบคุณครับ ปืนทิปด้วย เอ้าเยี่ยมไปเลยถึงแม้ตอนนี้เราจะมาถึงที่แล้วก็ตาม ไอ้เจ้าไอคอนนั้นก็ยังบั๊กอยู่เมื่อเราไม่เข้าใจจริงๆ เอาล่ะแล้วไหนครูเกอร์โอเคนี่ใช้ได้นะโอเคใจเย็นนะแลนซ์ฉันขอไล่ยิงมันก่อน ฉันขอไล่ยิงมันก่อนตำรวจไม่เกี่ยวตำรวจไม่เกี่ยว ตำรวจไม่เกี่ยวตำรวจไม่เกี่ยวนี่ปืนล่องหนเป็นไงล่ะปืนล่องหนปืนล่องหน ปืนล่องหนปืนล่องหนปืนล่องหนงงกันดิงงกันดิ งงกันดิงงกันดิงงกันดิ งงกันดิงงงง งงกันดิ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 โอ้ย จะตายอยู่แล้ว แลนซ์อยู่ไหนวะแลนซ์ โอ้โหเยอะโคตรโคตร โอ้โหแล้วมันก็มองอะไรไม่เห็นเลย โอ้โหเฮ้ย แล้วมันบัก แลนอย่าเพิ่งเป็นไรนะแลน ค่อยมาแล้ว ค่อยมาแล้วแลน ค่อยมาแล้วอุ้ยพระเอกมาแล้วพระเอกมาแล้วลุกขึ้นมา อุ้ย ขอบคุณมากเลยนะแลนซ์ตอนนี้แผนของเราพังหมดแล้วอ่ะเยี่ยมไปเลยแลนซ์ก็เขาฆ่าพี่ฉันนี่หว่าจะให้ทำยังไงตัดหญ้าหน้าบ้านเขาเหรองั้นเราต้องรีบจัดการ DS ก่อนที่เขาจะจัดการเราเนอะนายใช้ปืนได้อยู่ใช่ไหมเออใช้ได้อยู่อะดีใจที่ได้เจอนายนะเออรีบออกไปจากที่นี่กันเถอะอุ้ยอีบ้านแลนซ์หาเรื่องอุ้ย โอ้โหไม่มีเกราะเลย ไอ้บ้าไม่มีเกราะเลยเหรอ นี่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  นี่นี่ยิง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  ยิงยิง ไปไปไปค่อยๆตามมาแล้วเว้ย แลนซ์เร็วขึ้นมาอุ้ย เกือบตายโอ้ DS guy after you โอ้ยยังไม่อยากกินของหวานใจเย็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 นไอ้ชายใจเย็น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 ไอ้ชายใจเย็นใจเย็นไอ้ชายใจเย็นใจเย็นโอ้โห โอ้โห เฮ้ยแลนออกแลนแลนออกวิ่งวิ่งไอ้ชายวิ่ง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  ไอ้ แลน แลนโดนชนแลนเร็ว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 ขึ้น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 โรงพยาบาลใช่ไหมโรงพยาบาลใช่ไหม นี่ใช่โรงอ้าวมาผิดที่ไอ้บ้า นี่ใช่โรงพยาบาลใช่ไหมครับโรงพยาบาลใช่ไหมครับ อ๋อ มีผู้ป่วยครับผู้ป่วยโอ้โห มันพร้อมชนเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลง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 ไอ้ชั่วผู้ป่วยไอ้แล้วไอ้เฮ้ยเกือบหัวร้อน โอ้ยไปรักษาตัวเองซะเสร็จแล้วเจอที่สะพานสตาร์ไอแลนด์นะเข้าใจไหมโอเคได้เลยเพื่อน โอ้ยแลน เอาซะเครียดเลย โอ้ยภารกิจบ้านี่ไม่ได้ตังค์โอ้โห แต่ลากเลือด save เลย save เลย save เลยไปเลยนะหาที่ save ไปนะโอ้โหหัวร้อน 3-4 รอบได้คุณผู้ชมคุณพระช่วย EDS เดี๋ยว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 แกต้องโดนเอาคืนแบบสาสมเดี๋ยวหาบ้านซื้อแถวนี้ก่อนไหนๆก็แวะมาละเลือดตกยางออกเครียดเลยโอ้ยไมเกรนจะขึ้นดูซิว่าแถวนี้มีร้านเอ้ยไม่ใช่มีบ้านขายหรือเปล่าจะซื้อไอ้บ้าเดี๋ยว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  DS เดี๋ยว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 เราได้เห็นดีกันท่าทางน่าจะไม่มี ท่าทางไม่มี โทรศัพท์มาเลือดเอาดีครับสวัสดีครับใครครับ ทอมมี่โทมัสนี่คอเทสนะฟังนะเจ้าพวกฝรั่งเศสมันทำให้ฉันปวดหัวมากเลยเพียงแค่ฉันไปขโมยของอย่างหนึ่งทำกับมันไม่เคยขโมยของอะไรเลยในประเทศมันแล้วมันเรียกฉันว่าขี้ขโมยฉันต้องการให้นายช่วยโดยด่วนเลยนะเข้าใจหรือเปล่าเพื่อนยากเร็วๆนะรีบมาหาฉันนะทอมมี่ฉันต้องการนายนะเข้าใจหรือเปล่า เฮ้ยมีแต่คนต้องการตัวผมไม่เข้าใจจริงๆอ้าวแล้วรถหายไปไหนวะเนี่ยโอ้ยเซ็ง มีแต่คนต้องการตัวไม่เข้าใจจริงๆเอ้ย เอาจริงๆถ้าเกิดจะให้ผมทำภารกิจอะไรคุณเอาเกราะให้ผมอ่ะเอามาเลยเกราะอาวุธพร้อมแล้วไอ้บ้าอาวุธมันก็ auto aim ยากมากเลยแล้วผมว่ารู้ไหมผมไปค้นหามาเลยนะวิธีใช้ไอ้ M4 แบบนี้เมื่อกี้ไอ้ Kruger auto aim อ่ะเขาใช้ปลาเขาเรียกว่าปลา molotov ลงไปที่พื้นก่อนครับแล้วเราก็กดเล็งมันจะ auto aim ทันทีมันจะ cancel ใน aim แบบเมื่อกี้แต่มันยากยากจริงเริ่มยากแล้วตามที่คุณผู้ชมบอกหลังๆภารกิจเริ่มยากยากจริงครับไม่เถียงเลยด้วย เดี๋ยว save เสร็จผมจะ DS รัวๆเลยยับยับเลยให้มันรู้แล้วรู้รอดจบแล้วจบกันมา save โอเค ผม save อะไรเรียบร้อยหลักการง่ายๆของเกมสมัยก่อนคือไปซื้อปืนซื้อเกราะซื้ออะไรให้เรียบร้อยแล้ว save ครับถ้าเกิดตายก็โหลด save ว่าง่ายไป DS แกโดนฉันแน่มา Rub out Lance นี่ฉันมีของมาให้ พระเจ้าช่วยนี่แกเอาของพวกนี้มาจากไหนเก็บไว้สำหรับวันบวกโดยเฉพาะเลยโอ้โห ชอบไหมชอบสิ เฮ้ยดีนะไม่ถามชอบปืนเหรอ ก็ตอบว่าชอบนายมั้ง มาแล้ว อ้าวดีเอส ฮะอะไรขยับ อ๋อ กล้องวงจรปิดติดตั้งไว้เรียบร้อย เฮ้ย มันรู้โอ้โหต้องดูแลเพื่อนด้วย เอาละที่นี่แหละจะเต็มไปด้วยพวกของพวก DS ไม่ต้องห่วงทอมมี่ฉันจะคุ้มครองนายเอง ฉันจะเล็งแบบนี้ในเมื่อมันไม่มีเวลาบังคับฉันก็จะค่อยๆยิงเอ้ยทำไมปืนมาโอ้โห โอ้โหแล้วมันแทนปืนครูเกอร์ฉันไอ้บ้าไปแลนซ์ค่อยๆไป เดี๋ยวฉันจะสอดส่องดูนี่ข้างหน้าข้างหน้า โอเคเรียบร้อยตายทีละตัวทีละตัว เรียบร้อยครับ เอาละ เก็บปืนเก็บปืนเก็บปืน ค่อยๆเข้าไปถ้าเกิดว่าเราจัดการ DS ตรงนี้ได้แสดงว่าที่นี่ก็ต้องเป็นของเราแน่นอน ระยะนี้เข้าไปน่าจะโดนยิงละ ระวังนะ ฉันเสียวฉันเสียวเหลือเกินเอาไป The Dice Lock Try Enter Route อ้าวต้องไปอีกทางหนึ่งแสดงว่าต้องเข้าถ้าเข้าทางข้างหลัง เดี๋ยวถ้างั้นทางนี้ก็ เต็มไปด้วยพวกมันเลย ฉัน เล็งพวกแกอยู่ตรง ลำบากมากนี่ เรียบร้อยครับ โอ้ ตำรวจยังตรวจจับฉันเจอก่อนพวกแกอีกเนี่ย อ้อมมาทางนี้มาแล้วค่อยๆมา อ้อมมาทางนี้อ้อมมาทางนี้ อ้อมได้ไหมอ้อมได้ไหม เฮ้ยเฮ้ยอะ เอาไอ้ชั่วอย่าไปบอกใครนะแลนซ์ว่าฉันจมน้ำตายไหนบ้าไม่บอกเราทำไม เอาล่ะดูบอกว่าเราต้องฝ่าเข้าไปข้างในนี้นั่นก็คือในเขาวงกตบ้าจริง เอ้ยเอาล่ะต้องระมัดระวัง เราไม่รู้ว่าพวกมันอยู่กันเยอะหรือเปล่าแต่สัมผัสได้ว่าน่าจะอยู่กันเยอะ ผมกลัวเหลือเกิน โอ้ย ทางนี้ ทางไหนล่ะ แลนซ์แกอย่านำดิ แกอย่านำฉันโอ้โห โอ้โหเอา ดีเอสน่าจะอยู่ข้างในนี้ เฮ้ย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 โอ้โห แล้วมันมองยากมากเลยนะเนี่ยมันบังคับ controller แบบไอ้นี่ไม่ได้ โถมันมุมกล้องมัน fix camera น่ะ ทางนี้หรือเปล่าเนี่ย อ๋อใช่ Diaz Mansion เข้ามาในคฤหาสน์แล้วครับ ใครยิงแล้ววะ ใครยิงแล้ววะฉันมองไม่เห็น อยู่ไหนวะ โอ้ย อยู่บนอีกเหรออยู่ข้างบนอีกเหรอ ถึงแล้วถึงแล้ว ชั้นนี้แหละชั้นนี้แหละ โอ้ยเพดานสวยสูงมากเลยดูซิ เออโอ้ยโอ้ยเฮ้ยระวังนะแลนซ์อยู่หลังฉันไว้นะเว้ย เอ้ยอย่าบังฉันนะอย่าบังอย่าบังนะอย่าบังนะ ผมว่าผมปล่อยแลนซ์ไว้ในนั้นแหละ ตราบใดที่เลือดมันไม่ลดมันก็เราก็ยังรอด อ๋อมาละ ดีเอสฉันมาที่นี่เพื่อที่จะยึดที่ของแก ทอมมี่แกทรยศฉันไอ้บ้าไอ้โง่ฉันจะฆ่าแก นี่ฉันจะยิงแกก่อนนี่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  นี่นี่ เก็นนี่ไปซะไอ้เจ้าฆาตกร อ้อยหนีก่อนหนี โอ้ยมันหนีมันหนีมันหนีหนีไปไหนมานี่หนีเหรอฮะหนีหนีเหรอหนีเหรอฮะนี่นี่นี่โอ้ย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 หนีเหรอนี่นี่อัดเข้านี่เรียบร้อยตาย โอ้ย มันตายมันตายไม่ใช่นอน แกมันโง่ ไอ้โง่ บ้านของฉัน ดูสิกับสิ่งที่แกทำลงไป นี่สำหรับพี่ฉัน ฉันอุตส่าห์เชื่อใจแกทอมมี่ ฉันไม่น่าช่วยแกเลย ราตรีสวัสดิ์นะคุณดีเอส เรียบร้อย ฝันดีเลย ได้ที่นี่เลย property acquired วู้ฮู้ รถสองคัน โอ้โหยึดมาหมดเลย โอ้โห หวานหมูเลย โอ้โห save ก่อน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 วู้ฮู้เอาละเรียบร้อยที่นี่ก็เป็นคฤหาสน์เราแล้วอ่ะเดี๋ยว เอ๊ะ มี quest มาเลยเหรอ quest ของไอ้แวนส์เลยเหรออ่ะโทรศัพท์มาอ่ะฮัลโหล ใครวะ ทอมมี่ไอ้น้องชาย ฉันมีเซอร์ไพรส์สำหรับนายนะ ฉันมาอัดเสียงกับนักร้องชื่อดังแถวนี้ทำไมนายไม่มาหาฉันล่ะฮะเข้าใจไหมแล้วเจอกันนะ เอาละแล้วไงต่อวะเนี่ยนี่ quest มีโผล่มาเยอะเลยอ่ะไหนลองนี่ quest line ดูซิ Check down โอ้เราต้องตกแต่งที่นี่ใหม่นะทำให้เก่าแก่กว่าเดิม อาจจะเพิ่มบาร์เข้าไป นี่ทอมมี่นายว่ายังไงอ่ะ
You're my lawyer, Rosenberg, not my interior decorator.
ว่ายังไงเหรอนายเป็นนักกฎหมายของฉันนะโรเซนเบิร์กไม่ใช่นักตกแต่งภายใน
Got it?
นี่ฟังนะ
Listen to me. The time to take over this town is now.
ถึงเวลาที่เราต้องยึดเมืองนี้แล้ว แล้ว มันอยู่ข้างนอก
It's all out there waiting for us.
นั่นรอให้เรายึด อยู่อะถ้าอย่างนั้นเราต้องไปยึดพื้นที่นะ ให้พวกเขารู้ว่าพวกเราเป็นผู้เล่นหน้าใหม่ใน Vice City เข้าใจไหมเอางี้สิ่งที่นายต้องการก็คือสถานที่ที่สวยงามนะ รับรองแหลมเป็ดแน่นอน เราต้องไปข่มขู่ให้พวกมันรู้นะไม่งั้นสิ่งที่เราทำมาจะสูญเสียเปล่าเลยอะถ้าคนพื้นถิ่นรู้ว่าดีแอสตายแล้ว มันก็อาจจะไม่จ่ายค่าคุ้มครองก็ได้อะลองติดสินบนไหมครับ ติดสินบนเหรอช่างหัวติดสินบนสิ ฉันจะทำให้พวกมันกลัว อีก 5 นาทีฉันจะกลับมาเข้าใจไหม ไปมาฮะ มีเวลาด้วยเหรอ นี่คือยังไงเราต้องไปทำอะไรเนี่ย Hit and run on the shop front have 5 minutes to smash them all โอ้มีเวลา 5 นาทีในการจัดการสักเกลี้ยง ไปห้างไปห้างวันนี้ เราต้องเข้า the mall Let's go to the mall today เข้าไปขับรถเข้าไปข้างในห้างเลยได้ไหม เออ ผมว่าไม่น่าได้ อ่ะ Smash the pane of the glass shop in front the owner begging the protection จำชื่อฉันไว้นะเมอร์ซิตี้จำชื่อไว้ เออ ฉันเป็นคนมาใหม่เว้ย เฮ้ยเฮ้ยอ้าวเวนไม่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  พระเจ้าช่วย โอ้ดาว ดาว เรียบร้อย ตำรวจเดี๋ยวตำรวจก็มา บ้าเอ้ย ตำรวจใจเย็น โอ้โห เมื่อกี้เผลอไปยิงคน ถึงยิงไม่ยิงเขาก็รู้อะ โอ้โห งานงอกละ งานงอกแล้วงานงอกแล้ว เฮ้ยเอ้าดาวหายดาวหาย ดาวหายครับดาวหายเอ้าโธ่ผมไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเขาเรียกว่า เสียดาวฟรีเลยรู้งี้น่าจะเก็บไว้ตอนดาวเยอะๆรอก่อนรอก่อน ไม่นะ โอ้สีดาว โอ้โห เดี๋ยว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  เราไม่คุยกันไว้แบบนี้นะ มากันหมด FBI มากันหมดแล้วมั้งเนี่ย โอ้โห อุ้ย โอ้โห ใครคุมที่นี่แล้วตอนนี้ โอ้โหแล้วฉันจะหนียังไงวะเนี่ย โชคดีนะตำรวจเมืองนี้ยิงไม่แม่น ไปไปวิ่งเฮ้ยโห5 ดาว โอ้สามารถซื้อที่นี่ได้แล้วมาริบู ถ้าเกิดเจอไอคอนสีเขียวนั่นหมายความว่าคุณสามารถซื้อได้แล้วนั่นเอง เรียบร้อย 2,000 ดีเว้ยไม่ต้องหนี <laughs> วู้ฮู้เดี๋ยวโอ้โหเจอบ้านเยอะแยะเลยอันนี้ 2,500 อ่ะซื้อหน่อยซื้อหน่อยที่นี่ซื้อหน่อยแหม 2,500 เองนะเดี๋ยวต่อไปจะไปซื้อมาริบูจะกวาดซื้อหมดเลยคอยดูอ้าวเอาโทรศัพท์มาใครวะแหมตั้งแต่รวยหน่อยนะโทรยืมตังค์ดินี่ไอ้ชายฉันเองนะฉันคิดว่าฉันโทรมาให้คำแนะนำสำหรับนายเนี่ยอ้าวว่าไงเอเวอรี่ว่าไง มีโอกาสเยอะแยะมากมายในเมืองนี้นะที่จะครอบครองพื้นที่เข้าใจไหมเข้าใจ สิ่งที่ฉันจะบอกก็คืออย่าลืมนะสอดส่องสถานที่ดีๆแล้วก็ซื้อเข้าใจป่ะเดี๋ยวค่อยคุยกันโอเคนะแล้วเจอกันเอเวอรี่ เอาละอ๋อมาให้คำแนะนำไงโอเค save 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 โอเคครับเอาเป็นว่าวันนี้ลุงพีกับ GTA Vice City คงต้องขอตัวลาไปก่อนครับถ้าเกิดว่าลุงพีพากย์ผิดแปลผิดยังไงต้องขออภัยเพราะเล่นเหมือนสมัยก่อนนะครับถ้าเกิดชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ตามด้านล่างข้างนี้เลยแล้วเจอใหม่ครั้งต่อ โทรศัพท์ไปแกโอ้โห ทอมมี่จำฉันได้ไหมว่าไงซอนนี่ใช่ซอนนี่เราเพื่อนเก่ากันไงแกไม่เคยเขียนหาไม่เคยโทรมาแกไม่อยากเป็นเพื่อนฉันแล้วเหรอก็ฉันยุ่งอยู่ทำงานหาเงินใช้แกแกไม่เคยช่วยฉันเลยยังไงล่ะซอนนี่โอ้นี่ความผิดฉันเหรอก็ฉันได้ยินว่านายยุ่งอยู่ตลอดเวลานี่นะมัวแต่ไปเสียเวลาไปยึดพื้นที่ของไอ้เจ้าอ้วนคนหนึ่งนะอย่าลืมนะฉันไม่ลืมเรื่องของเราทอมมี่ ฉันไม่ลืมไอ้บ้าซอนนี่มันโทรมาทวงว่ะโอเคครับถ้าเกิดชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ตามด้านล่างครั้งนี้เลยครับแล้วเจอกันใหม่ครั้งต่อไปกับ GTA Vice City แล้วก็อย่าลืมเล่นเกมให้มีประโยชน์หยิบประโยชน์มาจากเกมนะครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบายครับ